สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนเนาะ บ่ว่าทางของลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสบู่ Channel มื้อนี้ก็เป็นมื้อพิเศษอีกมื้อหนึ่งพี่น้อง
นี่อันนี้ตัก เค้ก
มื้อนี้เป็นงานวันเกิด
เอาโต๊ะเอา
น้องเบียร์วันคล้ายวันเกิด
เข้าบ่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 เข้า
ที่จริงนะวันเกิดนะมื้ออื่นพี่น้อง ตายนะร้าน
ตาย
งานวันเกิดน้องเบียร์นะวันที่22เดือนกันยามื้ออื่นพี่น้องแต่ว่ามื้ออื่นมันเป็น มื้อเขาโรงเรียนวันจันทร์อุลานกู แล้วก็
มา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 นั่งลงนั่งลง
แต่ว่า อยากมาเฮ็ดให้พ่อใหญ่ได้กินน้ำก็เลยมาเฮ็ดกลางเว้นมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ ก็ต้องขอบคุณเจ้าของเค้กเนาะสาวบัวพา
ไหน อ่า
สนับสนุนโดยสาวบัวพาบาโลตัสให้เงินมา งานวันเกิดน้องเบียร์500 บาทขอให้เฮงๆรวยๆเด้อ
เขาแล้ว
โชคมันร่ำรวยบ่อยช่วยจักถือ
ไปหาโต๊ะไป
เดี๋ยวตอนนี้ฮาชิมาเป่าเค้กทุกคน
กอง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 
ร้านก็ให้ชวดชวด
ชั่วชั่ว
มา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 เอากระไพมาเด้อต้น
อีสาเบิ่งหาเบิ่งปั้นป้านะตาเบิ่งน้ำป้า
ฮาสิเปิดแนวได้บ่า
ตาเบิ่งน้ำป้า
อันนี้เฮ้อมันคือเละเบิดแหละ
ว่ามันเหิง
คุณจับมันใช่ปะ
เบิ่งดีๆเบิ่งดีๆนี่เด้เก๊
เละอยู่ภูมันตกลงไปทางผม
เบิ่งมาทีเละไอ้เบี้ยที่ไม่ได้เป่าได้นี่ นี่ถามเบิ่งถามเบิ่งอุ้ยอะโดเรมอนโดเรมอนมา
ก็100,000เท่าไร50,000
แพง
อ๋อนี่แสนเดียว
โอ้ยพวกเหี่ยวเหี่ยวมันตกขนาด
มันจะบ่ค่าคอร้าน
วอซาโบ
อ่ะลูกอ่ะกินดีๆเด้อมันค่าคออะไร
โอ้ยยาวหายนี่เยลลี่นี่ซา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 
บอ มันหวานแห้ง
มันเหนียวมันบ่เคี่ยวบ่ออก
เออมันหมดละลาย
นี่กินตอนนี้กินตอนนี้
มาใช้โทรศัพท์นี่ มาถ่ายรูปมันนะ
ตายตายตายไปเอานอกไป
เออมันเพื่อนอ่ะ เนื้อใส่เทียน
นี่
เพลงใหม่ลูก
ถากิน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 
โทเค้กหกเค้กหก
ถากินถากิน ไอเบี้ยหิวบ่นี่แล้วมัน
แซ่บแซ่บแซ่บของ
เปิดเพลงใหม่ เพลงเมื่อกี้นี่นะ
ตาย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 
โย่
มาขอซานี่มา
น้องเบียร์ซื่อๆบ่นี่
เบียร์ซื่อๆมีโอโดเรมอนอีกอ๋อ
กระไพกระไพ
อ่ะแอมอ่ะ
มาเร็วๆ
อ่ะมา
บ่วงก็ให้เท่านี้
อืม
เอาอันจานก็แนวนี้ให้น่ะทุเรศเนาะ มันบ่แม่นจานกินเค้กได้นี่
จักแล้วจะลง
จานกินเค้กมันต้องแนวใหม่
ต่างหากได้ขโมย
คือบ่บอกเลยสิ
ย่านได้กูบ่บอกว่าอย่างเงี้ยกูก็ซื้อ เขาอยาก
บ่ได้ห่านเค้กนะต้องแนะนำ
ได้เอ็นของกินอ่ะต่อไป
ตั้งบ่ได้วันนี้น้องเบียร์
เออเบิ่งป้าเห็นไหเบียร์นะ ได้แต่ลูกเจ้าคือมือนี่ค่ะเลย
อีนางนั่น อีนางนั่นของอีนางน่ะปีนาสงกรานต์ แต่ไทย
เสือเอีย ไม่อีกบอก
สละเอียนะมันมีโตยังเดี๋ยวสละเอียสละเอียอยู่หั่นล่ะ
มันมียังสระเอียน่ะ
สละเอียมีโตยังไง
มีโตยังแน่
มีโตสะอา
น่ะ ปหาโอ้ยปหานี่
สระอาบ้านแม่งบอกกันยังวะ
แม่
สระเอนี่มันบอกเป็นสระอี
สละเอตัวบาเป็นไงลูก
มึงเนี่ยก็คำว่าอะไรว่าอ้อย
สระเอตัวย่อนี่ว่ามันเป็นสระเอียใส่ตัวบอเป็นเบียร์ พวกเน่น้ำหลู มาเด้ออธิษฐานเด้อมื้อนี้วันเกิดนะก่อนสิเป่าเค้กนะ
กราบแม่นะแม่
อธิษฐานว่า
เอากราบยังวะเอามือเกิดมึงเป็นมือเจ็บของแม่มึงนะ
หันหาก็บ่ได้เห็นมาสัก
หันหายังให้มันว่ามันหลบลงโลด
เดี๋ยวผ้าเอาไข่สิไหมเทียนเบิด
อ้าว
เป่าซะก่อนนี่พี่น้อง น้องเบียร์ครบรอบ10 ปีเต็ม มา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 ร้องเพลงวันเกิด
กินอะไรบ่พ้นน่ะ
กินกระดาษ
กินกระดาษบ่นางแงบ
มาร้องเพลง Happy
กินมาได้ลูก
มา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 ร้องซอยกันนะใช่แล้วบางนี้อุปสวยนะมาพี่มาทางเสี่ยวพี่มานั่งทางนี้
ไปไป
เบียร์เบียร์มานั่งมานั่งทางพี่กับเสี่ยวมึงน่ะเห็นมา
โอ้ย
นี่แหละอธิษฐานว่าขอให้ผู้ขาเรียนเก่งๆเด้อ
โอ้ย น่าได้
จึงได้กูบ่ได้
ขอให้อยู่ดีมีแห้งวันเกิดของผู้ขาว่านี่เด้อตอนสิเป่าเค้กนั่นเด้อ
คือลูกแค่ไหน
มาร้องเพลง ตบมือ
Happy birthday
to you มาพี่มาทางนี้
Happy birthday to you
มานะแม่
Happy birthday Happy birthday to you
มานะแม่มาหาเสี่ยว
to you
อายุครบบ่เดี๋ยว
เอาสามเถื่อว่ะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday
to you
อ้าวอธิษฐานอธิษฐาน
อธิษฐานใจ
รับตานบน้ำ
จับขีดเค้ก
จับเค้กแล้วก็รับตาอธิษฐานอธิษฐานใจขอผู้ขาเรียนเก่งๆเด้อ
โอ้ยพ่อนกันสิมาส่องโทรศัพท์
ร่างกาย
ให้พี่ซองมาคิวเด้อ
อ้าวคือบ่ได้เปิดเพลง Happy Birthday
ก็ห้อง
ก็ลอกให้เลยดิ
เออ
เอาเจ้า
อ้าวเป่านะแม่อธิษฐานแล้วเลยก็
เอาไม่อ้ามเป่าแล้วนะ
อ้าวจอ
แอปเป่านะ แอปมันเป่าเป็นบอกว่า
โอ้ยระดับเอฟ เอาเบิ้งเป่าเลย
โอ้กูนึกว่าพ่อกูตก
กูดึงนั่งกูดึงนี่
แม่
เดียวเอาเป่าลูกเป่าเป่า
ไปที่พ่อก็หลุดไปเลย
เป่าเป่าเป่ามาแล้วแม่แอฟ
มึงนั่งไอ้ไรคือมึงยืน
แน่ แอฟเด้ แอฟจักน้อยเนาะแอฟเนาะ
เออกูก็สิมาเบิ่งแยบเป่าอยู่
แอฟแอฟเป่าด้วยลูกเอาเป่าเป็นบ่ แน่
เก่งเก่ง
บาทเดียวสูดหายใจ
เป่าเสียวอยู่บ่
เออได้ปลาหากินได้ปลาหากิน คือเก่ง
บ่ได้อยากเบิ่งเอาไปเลยเอาสิไปผูก
ดีเนี่ยอ้อมบูเบียดเบียด
เฮ้ยเขาเสียบเบิ่งของเพิ่น
นี่แม่ก็จะขนาดอยากอ้อมร่างกายดูแท้
เอออันนั้น
มาอย่าพา
ไอ้เต้าถ่ายเค้กให้เลยแม่มึงไหนเบิ่งโทรศัพท์มึงน่ะ
ถ่ายคลิปแล้ว
ถ่ายเค้กให้แน่
โอ้ยกล้องทำบ่ได้งาม
เออถ่ายลงกูนำแบตเบิดจะมีอยู่ใจ แบตเบิด
มันเลื่อน
ห่างมันถ่ายเอาหนามัน
ถ่ายแน่
ถ่ายไหน
มาถ่ายเอางามนี่ เดี๋ยวไว้ได้
ต่างเรา
กูอยากเลยได้
โอ้ย ได้
เออ
แม่เลยบ่
ให้ลูกนั้นรวยปังปังขอให้โชคให้ นั้น ขอให้ลูกนั้นรวยปังปัง
เสี่ยว เอา
เสียบอกเสียว
แม่ให้มันกินอ่ะ
เอา
โอ้อายก็ได้น้องก็ได้
เอา เอาเลี่ยนเด้อให้มันหลอน
แน่ เข่าแล้วก็ได้อันนี้เข่าอะไร
นี่อันนี้กูเลี่ยเองเฮ้ย
ได้แม่เลยนะสีเขียว
แล้ว
กินเป็นนะลูกอีหยังก็อยากโอ้ยมันบ่แม่น
คือจะกินเค้กก่อนคือจะแนวใด
กินเค้กก่อนแล้ว
กินเค้กก่อนบ่
เค้กเนาะ
คือว่า
เอากล่องมันน่ะได้
กินเค้กแล้วเหรอกินอะไร
เอาเอาแค่นี้แหละให้นะ
เอามาเออเอาในใจละเงินอยู่ใส่แน่เงินซื้อเค้กเบิด
นี่ในกระเป๋ากูน่ะยังบ่ย่างบ่
เงินซื้อเค้กเบิดเลยเออบ่เป็นหยังสู้ผายผู้แค้นบ่มีสู้มีเงินก็ใส่กำมือให้เสี่ยวสู้ว่ามึงมีความสุขเด้อเอาละแม่
เอานี่เอานอนเออ
ป้า เข้ากล้องแน่ ให้มีความสุขเด้อเสี่ยวเอ้ยว่าสิเฮียนเก่งๆนะมึงอย่าปึกหลายว่าสิ อ้าว เงินแม่กันบ่แล้วจังสิเอาให้ มื้อนี้วันเกิดบังฮัมนะให้บังฮัมอยู่ดีมีแฮง
โอ้ย
เรียนเก่งๆบ่คอยังไรให้เรียนเก่งๆให้สมองโปรดโปร่งท่านบ้านท่านเมืองเขาได้สลาดเฉลียว ยินบอก
สมองลิง
กราบลงแล้วแม่เสตักแม่
ให้มีสุขภาพที่ร่างกายแข็งแรง
กราบช้างเถื่อนะแม่
มาสิตักเค้กให้กินก่อน
แต่ช้างเถื่อกับเถื่อเดียวลูกได้
ตัดมา
เอาให้ไปแย่ๆ
แต่ให้เบิ่ง
เออหันผาเอาละหันกินก่อน หันสายหันตัวอยู่ในละกระดา
ตัดมาดิ
ผาเอาละหันดิ
หน่อยจะกินให้ดู
กูน่ะบอกจะได้กูเดียว
แม่นบ่นอนจะได้กูเห็นก็เห็นบ่ไปแต่แตะกระโจนเลย ลานมึงกระดูดแท้ๆแล้วเว้ย ยินบดตีนบดขาเลย
ไม่เขากิน
บ่เอาไปหาไปไหนอ่ะ พอ
เอามาบานนี่ก็ให้อ้ามก็แอปก่อน เจ็ดถ้วยแล้วก็กอดเขานี่อยากแท้ๆนี่
มันเป็นเค้กช็อกโกแลตเลย
ช็อกโกแลตยังเลยของมันเอามาบวงเอาบวงมา เออแม่สิป้อนเอามา
ฟ้าเลยกูเอา
แม่สิป้อนลูก
นี่เอาไปนี่ขอให้ลูก
อ้าวสู้ตากินน้ำกันเด้อไปเอาบ่วงมานี่เสียหายตากินน้ำกันแหน่เบี้ยบักเบี้ยบักนิ้วบักอันนี้ สวย
ตั้งเท้าอันหน่อยๆนะมา
ตัดกระเบงเขาละว่ามันจะสิกูกะ
บอยเข้าไปนั่งกินกันรถถวยบ่ลาย ได้เลย นี่ได้คือใส่ซองอันก็เอาบ่วงอีกอันหนึ่งเอาเอาหน้าตากินก็ได้เอาสู้นั่งกินนี่เอา
นี่
นิ้วสวยเบี้ยเอา
นี่แน่นี่นี่จะบ่ได้กิน
เบี้ยเอาหน้ามึงตากินไป
แม่นบ่
ไปแล้วแม่ไปนั่งกินตรงนิ้วนะ
ลูกอันลูกใช้ลงมานะยังให้กินกับบ่กิน วัน
ยังไผแน่
บังคับกิน
อ่ะเอามานั่งตากินน้ำกันนี่เอา เข้ามาเอาให้อีพ่ออีบ่
วางเบิ้ลเลย
เจ้าคนนี้เนี่ย เฮ้ยเอาจอยดิ
เออก็ให้จอยได้น้ำตัวน่ะ
ลูกนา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 อยู่
ตักเลยต้นในมือนะ
คนเอาน้องนะเอาตังเขาไป
นี่มันเดียว
เอามาให้ป้าจอย เราซ่อนโต๊ะ
ไปร้อยมากินผีเลยให้พ้นเลยกินเอาน้องยอกมาเลยไว้แต่บ่ได้กิน
ตามมากินมากิน
มาพี่มากินน้ำพี่มา
พอได้พ่ออยู่
เอาอันนี้ตากินนะ
มาพี่ลูกมาพี่แม่ป้อนมาให้พ้นกินน้ำ
ตากินเลยมันมีบ่วงตากินเลยกัน
พี่พี่พี่แม่ป้อนนี่พี่ แอบแอบพี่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 น้ำแม่พี่ให้พ้นกินให้พ้นมาทานเขาได้น่ะ
ไอ้บ่พ่อ
พ้นบ่ได้กินได้น่ะ เอาลูก
ก็ไปเอาห่วงแม่
บ่นี่แหละกินแล้วก็ถิ่มเลย
มันมีสองอันนี่
นะลูกมานั่งลูกมานั่งลูกเออ
เออเคี้ยวไปหาเอาบ่วงนี่เอาอันนี้ก็ได้นี่เอานี่
ไปเห็ดของพ่อใหญ่ได้
เคี้ยว
พี่ของอีร้อยอยู่พี่น้ำแม่พี่
โอ้ยเค้กบ่ต้องใส่บ่วง อันนี้บ่ต้องล้าง
แล้วมันหงายเนาะ
ถิ่มเลยโลด มาเด้อพี่น้อง กินเค้ก
ทางไหนเบิ้ลเลยสบายดีพี่น้อง
มาแล้ว
นั่งลงลูกกินน้ำพ่อใหญ่นั่งลง
มาแม่
เตามานะแม่
กินเลย
หากินแม่นั่นบานีซู หากินของกินต่อ ตอนนี้กินเค้กก่อนอาตาลูกมากิน
เอา
เป็นอย่าง
ไปไวแต่สองคน
จะคือมาลอง
แม่ไอ้นี่ก็ไอ้ช่วยคืออย่าเลย
เบิร์ดได้ของเขา
เบ่เลย เอาเราทุกกินเก่งใช่ไหม
กินเค้กด้วยพี่น้อง
เบียร์เห็ดผักเลย
เออ เป็นยังกินเลย
อย่าเฮ็ดลูก กินผักบ่อย่าแต่เค้กไปกินผักเต็มปาก
เลยคำเดียวมาเลย
เด้ลูกหมอจ่อย
เบิร์ดแล้วกันเดี๋ยวกินของกินต่อ มันเป็นเค้กช็อกโกแลตแหละ
บ่ได้เติม
สุดยอดแซ่บอยู่ตรง
เอาลูกเอานี่นี่นี่
เค้กแซ่บๆหมวย
เดี๋ยวก็กิน
เรียก
อาจารย์เลยกินแบบเอ้า
เดียวเลย เร็ว ได้คำเดียวเลย
เจ้าของวันเกิดกินร้ายกว่าหมู่ ขอบใจชาวพ่อภาคก่อน
ยังว่าให้
ก็บ่าว
ใจด้วยค่ะก็บอกกับ ปากกระมือ
เรียบร้อยทีมได้อันนี้ กินแล้วกินต่อป่ะเนี่ย
เอาลูกเอามา บ่วงไว้ให้น้องเด้อบ่วงเด้อ
เบียร์คำเดียวเลย
เจ้าของวันเกิดกินร้ายกว่าหมู่เอาไปไว้ขอนางลงมาให้เก็บเองนางลงเดี๋ยวเขาสิปอดนางลงนี่
คือยับไปมาเรียยับไป
เนี่ยอย่าไปอีก
กินไปคิวไปมันไป
เออกินน้ำกันนี่แหละ ถึง
เออนั่งเลย
พอคือหนังไก่แท้ยังยับเขาแน่ พอแย่ๆหนังไก่โพด
พ่ออยู่ตัวฮะโซ่
ห่วงของเขาเอาไปเขาไหน
ตัวมีปากบ่
อืม
เออ
เนี่ยบ่วงแล้วก็นี่จะเอาลูกนะ
เยอะอยู่เป็นบอกอะ
เรียกบ่วงแล้วก็นี่
ผมพ่อกันอยู่นะเบิ้งแบบนี้พ่อพอดี
เบิ่งเบิ่งแม่เอานี่ให้ไหม
โถวันเกิดอยู่เทียงนา บรรยากาศอบอุ่นขนาดเลยทางน่ะยากลูกยังบ่ได้กินทางน่ะ
บ่ได้กินง่ายหรอกกินโลด กินก่อนหมด
บ่จ้อยเข้ามาติเจ้า
เบิร์ดละจานนะข้าวปุ้นให้ถ้วยหนึ่งนะ
จานคือบด
มาเด้อพี่น้องกินงานวันเกิดน้องเบียร์เด้อผู้อบอุ่น เดี๋ยวสิป้อนพอแย่ๆก่อนบาดนี้พี่น้อง
เด้จานตัวนั้นมาให้ได้เลยอันนั้นเด้ พี่ลูกพี่มาพี่
ป้อนพอแย่ๆก่อน
มาพี่ลูกมาพี่ ร้อยมาพี่ลูกมาพี่ร้อยนะมาพี่มาพี่ส่งมาใส่เพื่อ
นะขอพี่อ่า
มาไม่ว่ามาส่งมาใส่ให้ร้อยนี่เขาถ่ายคลิปอยู่ มามาแม่ตั้งให้
น้องอ้ำน้องแอฟเอาเบาจอยกับเขาแล้วเลยหาวางกลางนะ
มาเด้อน้ำมานั่งบ่
ทางงัวเด้อ
เอามาตดจมูกพี่ใหญ่
ที่นี่ท่านแต่ละมือคืออ้อมรวดเลย
เพิ่นไปกินหญ้าเขาจะ หญ้าแดง
แซ่บบ่
ยกขาลูกยกขา
หญ้าแดง
เอาไปเลยเอาเจาะมาบ่ บ่ไม่ทราบหรอกเจ้า
เอาเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บ
อ้อมบ่เพิ่มเนาะ อ้อมพยากเลย ค่อยกับบุพี่ ค่อยกับบุคคลไม่เยอะ
สามสี่โต๊ะสามสี่คนหนึ่งปลาตัวหนึ่งกินให้อิ่มเด้อทางน่ะเด้อ
เขาปิดอยู่ได้ตรงนั้นไว้ปันยัง
เบิดแล้วยุติเด้อทางน่ะ
เจ็บเจ็บ
เขามาไหมบ่จอยจังหวะ ก็หิวแล้วไปอาแบ่งน้ำหน้ามามันเหนื่อย เคยเล่า ยับเฉลี่ยเฉลี่ยกันมานี่ก็ให้บ่าวจอยเขา
ทำหมดแล้ว
บ่าวจอยเจ้าขาบัง
มันจะกระแบงกินในเฮือนขั้วนะเฮ้ย
เจ้าไปนั่งกินคนเดียว
กินในเฮือนขั้วก็ได้นะน้ำมันก็ย่างเดี๋ยวย่างก็ย่าง
ลูกชิ้นก็ย่างบ่
ผักก็ย่าง
ยัง
พักก็ย่างบ่
ลูกชิ้นก็ย่าง
ไปนั่งกินคนเดียวอยู่เฮือนครัวผู้
เอาบอกนะ
มันเลือแต่เมียเจ้าผู้เดียว
เอาจ้ะ
ย่างที่เลิก
นั่น
เอาเบิร์ดนี่
เมื่อแต่ว่าบ่ได้ป้อน
อาจารย์มา
บ่ถั่วผูกก็มี
เบิร์ดเยอะ
บัดเบิดจะเอิ้นเอาดอก
น้องเฮ้ยจะกระยุกไปถึงจะสกิน
เบิ่งพอแป๊บนึงลูกก็มัวแต่ว่าพอเบิดบาท ที่มันปลาเผาเอาเลี้ยงปีละเหือเท่านั้นได้
ล้างแล้วลายเกลือนะ
บ่ได้
สองเนื้อ
บ่ได้ว่าสิ
เนื้อสอง
ถ้าบ่มีเงินถ้าบ่มีเงิน
เวียงเนี่ย
กินแล้ว
ว่ามันซุกแต่ก็ระบ่ได้
ขออยาก ว่าสิ
FC กะ บ่กล้าขอ
น้ำมันไม่ได้ทั้งหมด
แม่ลูกมาแม่
กัดสุดๆเขาเลยเด้อ
เค้กเนี่ยแซ่บเนาะกินนอนเดียวมันแซ่บ เบิ่งแม่
ยังจะไปเผาลูกกูทุกวัน
เค้ก มามาสิกินให้มันเบิดซะนะ จูบกินที่ลูกมัมมัมบ๊ายบาย
มาแซ่บขนาดพี่น้อง ผู้เบิ่งเลยพี่น้องผู้เบิ่งเลยผู้ โธ่
จ้องชนะขอยหน้าของอย่างเงี้ย
เอาหันเฮ็ดแต่ค่ะ
มา เขากินกับปุกกินนะ
เมาแล้ว
โอ้จงพักไว้ให้ขอยกินน้ำหน่อยเด้อ
บ่ได้
ปิดซะก้อนกล่อง
ก็จนค่ำจนมืดแล้วพี่น้องเอ้ยฝนก็ตกบาดนี้เมื่อก็บ่ได้บาด
จะเอ๋ จะเอ๋ทำเที่ยวไว้ จ้ะ เอาไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
ไปแล้วพี่น้องคลิปนี้ก็ดีพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
สวัสดีดุสบายดีปะลุงไว้
ไปแล้วเร็ว
จ้า
สบายดี
จ้าสบายดี
ๆบ๊ายบายและสิปิดคลิป
อ่ะเดี๋ยวปิดกระซังนะเปิดมาใหม่สบายดีเออ
โอเคคลิปนี้ไปแล้วจ้า
บ๊ายบายบ๊ายบายด้วยลูกบ๊ายบายกล่อง
พบกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบายกล่องบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายแห้ง